สวัสดีพี่น้องชาวแบงค์มันเลิกกัดกันด้วยนะวันนี้มาเล่น postal 2 อัปเทรนกัน ผ่าน5กันนั่นเอง โอเค เดี๋ยวขอเป็ดอันนี้ก่อนนะ โอเค เดี๋ยวผมก็ตัดเข้า ก่อนเลยแล้วกัน เฮ้ยโอ้ยมันต่อเลย โอเคมันต่อเลยนะครับโอเคผมก็โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันมาอยู่ตรงนี้ เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันจะมาอยู่ตรงนี้ ไม่ได้สั่งให้มันอยู่ตรงนี้เปิด save มามันก็เป็นอย่างนี้ จำได้ไหมผม save ไปตรงนู้นน่ะ เฮ้ยทำไมมันมาอยู่ตรงนี้ โอ้ งงเบย เดี๋ยว กัน ก็อ๋อทำไมเก็บเกาะแต่ผมไม่ได้ save ไปนะ โอเคหรือมัน save ไปนี่ของเธอ อ๋อเกาะเก็บไปแล้วมั้งจำได้อู้ เล่นยากขอใช้เด้อ โอเคเก็บก่อน ไป กันเลย โอเค ดู
Be good for me, but I feel great.
มึงไม่ได้ตัดเรื่องก่อนนะ ก็ตัดเข้ามานี่เลย แล้วมันอยู่ด้านนี้ได้ไงอ่ะโอ้งงเบยอ่ะ งงเบยอ่ะทำไมมันอยู่ตรงนี้อ่ะ เฮ้ยเฮ้ย มัน ปกติจริงจริงจริง กะลินาทอคิงไว้นาโอเค เอาไปปิดก่อนแล้วกัน โอเคเดี๋ยว ผมขอตัด คลิปไปที่ภารกิจกันเลยดีกว่า
So that's what that does.
โอเคมากันต่อเลยมาถึงแล้วโอเค โอเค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 กายเคกายเคกาย
Hey, Ayatollah, how about some service over here?
ก็ตรงนี้ผมอาจตัดคลิปก็ได้นะ
I need some steaks for the Psychotic Friends Network barbecue.
ก็ไม่ว่ากัน ก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันตรงเนี้ยมันทำตัวทำให้นานเลย
Crap, now I'm gonna have to find it myself. They probably keep them in the back room. I'll bet that door is unlocked.
ไป ผมต้องเตรียมอาวุธให้พร้อม มาต่อเลย ผมจะใช้แค่ดาบตัวนี้ ดาบผมล่ะ ดาบกับผมล่ะ มันหน้าเนี่ยมันหน้าคล้ายตาย เอาคนมาบดเนื้อหมู เหมือนกัน
Butt sod.
เอาคนเป็นบดเป็นเนื้อหมูทำไมไอ้พวกนิสัยไม่ดีพวกกระจกเอ้ย ทางออกอยู่ไหน เฮ้ย จะไปฆ่ามัน
Do you suppose this is covered by the store?
อย่าเล่นมากอย่าเล่นมาก เดี๋ยว save แป๊บ เดี๋ยวกลัวหลุดกลัวหลุดโอเคไปต่อเลย โอเคเดี๋ยวโอเค เอา
I feel like
ปืนอะไรดีเอาปืนอะไรดีเอาปืนอะไรดีเอาปืนอะไรดี ปืนดีดีกว่าไป เล่เนื้อปืนเล่เนื้อปืนเล่เนื้อปืนเล่เนื้อโอ้ โหตกใจ ก็สับปะเลยไม่ได้เล่นภาคไอ้หนูนั่นเนี่ยโอ้โหมีซอมบี้ ภาคนี้ก็มีซอมบี้นะโอเคก็ไม่รู้ มันมีภาคซอมบี้เหมือนกันนะในเวอร์ชัน เล่นอยู่เนี่ยมันมีโยโอเคแต่ผมไม่เล่น ดีงี้ดีกว่าปะ เล่นภาคนี้จบแล้วไปเล่นภาคซอมบี้ดีไหมเนี่ย เดี๋ยวต้องลองคิดดูก่อนโอเคลองคิดดูก่อน โอเคนะลองคิดดูก่อนโอเค ก็จะเล่นดีไหมเล่นดีไหมดีเล่นดีไหมเล่นดีไหม นะครับก็ต้องลองคิดก่อนนะบางทีก็อาจจะเล่นบางทีก็ จะเล่น ถ้าอยากอัดนะ ก็จะเล่นให้ก็ได้
That stuff is addictive.
แต่ตอนนี้ยังไม่แน่ใจนะโอเค ตอนนี้ก็ยังไม่แน่ใจอยู่เหมือนกันว่าจะอัดดีไหม ที
Don't
กาย
this.
in the ship go โอเค
Have a nice day. These better be damn fine steaks for all that bullshit.
โอ้โห ได้หนึ่งอันละ
And done.
ตอนนี้เหลือแค่ออกแค่นั้นแหละ เก็บไปกันต่อเลย พวกตำรวจไม่ต้องกลัว หมดตำรวจงอน้ำมา หมดตำรวจเหรอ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 เป็นหมวดตำรวจเหรอ หมวดตำรวจก็อย่ามาห้าวแล้วกันนี่หนูน้อย หมดตำรวจเหรอหมดตำรวจเหรอหมดตำรวจเหรอ หมดตำรวจเหรอหมดตำรวจเหรอหมดตำรวจเหรอ ก็ หมดตำรวจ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  หมดตำรวจหมดตำรวจหมดตำรวจน้ำน้อยน้ำน้อยน้ำน้อยหมดตำรวจหมดตำรวจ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 น้อย ไหน มาตรงนู้น ยืนทำไมอยู่ตรงนี้ไปน้อง มาถึงนี่ก็6 นาทีแล้ว6 นาทีแล้ว6 นาทีแล้วอีน้องเฮ้ย โอ้ยมันไม่มันเลย คลิปนี้ก็ลืมเบาเสียงกันเลยเนาะ โอ้โหผมบอกว่าเสียงดังไหม ผมต้องลดถึงนี้เลย8เอ้ย ลอง9สิมันจะเป็นยังไงบ้าง
Fascinating.
ดุน
Stagnant, and I
เดี๋ยวขอเซฟก่อน นอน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  โอ้นอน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  ยังไม่ได้บอกสูตรกับจบเลยจะสูตรอะไรมั่ง นี่แมวในตำนานไม่ต้องใช้อะไรก็ได้ยืนไปเลย เนี่ยแต่มันจะแหลกนิดหน่อยโอเค ปกติก็แหลกอยู่แล้วโอเค เอา ก็ออกจากที่นี่ได้เลยกันนั่นเองใช่ใช่
That suits me.
เอาเลย เดี๋ยวขอตัดคลิปไปที่ ภารกิจเลยอีกภารกิจเลยแล้วกัน มันก็ต่อเลยนะครับพี่น้องชาวไทยมันก็เกิดกันด้วยนะครับ
Guess
มากันต่อเลย เดี๋ยว จากตรงนี้ผมจะตัดผมจะไม่เล่นให้ดูครับมันลำบากมันนานโอเคขอตัดเลยกัน ถ้าใครอยากรู้เรื่องนะครับก็มันจะมีให้เลือกอยู่แล้วก็กด X โยนลงไปเลยนะครับ ถ้าใครมาถึงด่านนี้ค่ะผมแนะนำให้ใช้สูตร อันสุดท้ายเลยครับ เนี่ยสูตรอันนี้กดเข้าไปโอเคปึ๊บแล้วก็ทะลุลงไปครับ เนี่ยแล้วท่านก็ลงไปปุ้ม ประมาณ ตรงนี้แล้วท่านก็เอาสูตรออกนั่นเอง โอเควันนี้ก็ขอตัดคลิปแบบนี้ ครับ
Shit.
วันนี้เราก็พอแค่นี้ ก่อนแล้วกัน
Now I can't feel my legs.
นะฮะ รู้สึกว่า แบบรู้สึก ครับ อยากจะสุดแล้วไม่ไหวแล้ว น้ำจะกิน ก็จบไปเลยดีกว่า จากที่6กลายเป็นที่7แล้วตอนนี้ ไปกินข้าว นะครับแล้วคลิปหน้าค่อยมาอัดกันต่อ อัดค้างไว้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวขอเซฟก่อน แล้วค้างไว้ตรงนี้นะครับอย่าลืมมาเล่น มาดูกันเยอะๆ เดี๋ยววันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ จะ10 นาทีจัดเลย